สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮาสิ พาไปเที่ยวนะครับ ไปสักการะนะครับ หลวงพ่อพัดนะครับผม พระ อดีตพระเกจิดังเจ้าวาดวัดฐานทหารนะครับผม นี่ก็เป็นทางเขานะครับ เดี๋ยว จากถนนใหญ่ไปก็ประมาณ ห้าหกกิโลนะครับผมเดี๋ยวอีกสักพักก็จะถึงวัดนะครับ เจดีย์และ รูปหล่อหลวงพ่อ หล่อหลวงปู่ เข้าทางไหนล่ะครับเนี่ย เลยเนี่ย เจดีย์โอ้ ยินกับ วัดโอ้โห เนี่ยจอดแถวๆนี้ก็ได้เลย เราจะพาไปดู เอาแกจะไปไหนนี่
จอดลมอยู่นี่
เอาได้จอดเลย จอดหน้าแผงลอตเตอรี่เขาจะด่าดิ นี่ครับ รูปหล่อองค์ยืนหลวงปู่ นี่ศาลา ร้อยปีป่ะไปเจดีย์ดีกว่า อืมสวยดี พา ไปกราบหลวงปู่ข้างบนนะครับ นี่ครับที่ ไว้สรีระสังขารนะหลวงปู่ ไป เข้าไปเจดีย์กันดีกว่า ไม่ไปเหรอ ได้ นี่ครับผมเราจะพาไป พระเจดีย์ อย่างสวยนะครับผม ยังไม่เสร็จดี พญานาคสี่ทิศนะครับ บนมีอะไร ศาลาปลุกเสก ศาลาหลังเก่า ไปนะครับ ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าอันนี้ก็เป็นรถที่ ในหลวงนะครับพระราชทานมาให้นะครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ เป็น นะครับหลังจากเรา ขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับผม อันนี้ เข้ากราบ ทีนี้เราจะไปนู่นนะครับ ไป จุดจำหน่ายวัตถุมงคลนะครับ ในบ้า อืม เยอะ เลดเลด ห้าร้อยบาท อืม ครับ ผ้ายัน ไม่ไม่มีผ้ายันแล้วเหรอ ยังไงผ้ายัน โอ้โหเป็นเบลอเลย หนึ่งร้อยบาทนะครับผ้ายัน สองร้อย ดี พิมพ์ละห้าร้อย ผ้ายันสวยดีนะ โอ้ อืมนี่ไง เหรียญต่างๆ แล้วตลับสีผึ้ง ครับ รูปแผ่นเท่าไหร่ ร้อยบาท บาท นี่น่าไปติดบ้านนะพี่กรณ์ รูป ยันสารพัดกัน หนึ่งร้อยบาทนี่ครับ เอาไปต้องไปหาที่อัดใส่กรอบอีก นี่ครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ